เรามากินข้าวกัน อันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ ข้าวเหนียวดูถูก
สวัสดีครับสวัสดีเช้านะครับผมเช้านี้ผมแล้วเพื่อแต้นะครับได้อยู่ในบ้านพันดำนะครับเราจะเข้าไปที่ รักกันเลียนนะครับผมนี่เลยเพื่อแต้อยู่นี่นะครับผม
สวัสดีครับ
อ่า ทำไมอ่ะ
สวัสดีครับผม
เออ
กินน้ำร้อนอยู่
เพื่อแต้ไม่มีอันนี้นะครับผม คุยไม่ไหวเลยครับเพราะว่ามันเหนื่อยจัด
เราจะเข้าไปที่บ้านป่านะครับ
ดูกระเป๋าคนนี้โอ้โหเดี๋ยวนี้ยูทูบเบอร์กลายเป็น <laughs> ชาวบ้านไปแล้วนี่ครับ นี่ผาดำก็อยู่นู่นเลยนะครับ นะเช้านี้ก็เราก็ได้มาพูดคุยกับผาดำน้ำประมาณหลายชั่วโมงแล้วมันนะประเด็นนะอืมตอนนี้เราก็จะเข้าไปที่มาแม่นะครับผมอ่ะ ช่วงนี้ก็เจอฝน ตกมาตั้งแต่เช้าแล้วนะครับผมไปไหนไม่ได้แล้วเปลี่ยนมาทำตัวแล้วเนี่ยดูเพื่อแต่ก็กินอุ่นเครื่องนะครับผมนะ นี่นะเช้านี้ก็เราก็ได้มา แวะมันเที่ยวหาพันดำนะครับไม่รู้ว่าพันดำทำอะไรผมก็เรียนไม่ถูกเหมือนกันนะ ทำครัวนะครับเดี๋ยว <laughs> ก็เรียนไม่ถูกอ้าวเพื่อนได้ไปดิ
เดินมาว่าเท่ากัน
ไปเลย ฮะ
เท่ากัน
อืม วันนี้เราก็จะหลบไปที่บ้านแม่นะครับผม มาถึงรอบที่สองเนี่ยครับพี่ๆนะ วันนี้ไม่ได้ ถ่ายอะไรพี่ๆได้ดูกันเลย เพราะว่าเหนื่อยกันมากๆเลยนะ นี่เลย คุณแม่น่าจะอยู่นะ ดู <laughs> ดูเพื่อแต้เนี่ยโอ้โหนางสาวมากเลยตั้งแต่เป็นยูทูบเบอร์ในครั้งแรกในชีวิตหรือไม่ที่ต้องเบรกขอบแบบเนี้ย
อืม
ฮะ ฮะ
อืม
ทำไมหน้า ทำไมทำหน้าตาแบบเนี้ยทำหน้าตาเหมือนไม่พอใจอ่ะ
ถูกข้าว
หิวข้าวโอ้โหใจดีด้วย ใกล้จะถึงบ้านแม่แล้วเพื่อน เนี่ย เหนื่อยมากๆเลยนะวันนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เช้าแล้วมากับสองคนเนี่ยเพราะว่า เราไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะเพื่อเพื่อร้านเนอะ เพราะเหนื่อยกันมากๆเลยนะ ดูตั้งแต่เพื่อเต้นเป็นยูทูบเบอร์นะครั้งแรก <laughs> ครั้งแรกในชีวิตเลยครับพ่อ ต้องได้ยกของหนักแบบนี้นะ โอ้โห โอ้คุณพ่ออยู่ คุณพ่ออยู่นะครับผม คุณพ่อคุณแม่อยู่ สวัสดีครับผม
ถามนี่
โอ้เนี่ยคุณแม่
มีอยู่ก่อนถ้าเป็นมีก็
คิด เฮ้ย เหนื่อยมากๆเออ โอ้โหตอนนี้พ่อกับแม่ก็ได้อยู่ โอ้ข้าวกับโอ้ตอนนี้มีข้าวกินละ เออ เออ เออพ่ออยู่นี่โอ้มือมาเลย
เออชาชาติดูดี
ฮะ
ก็ที่ก็มีเรียกที่
โอเค
แล้วเข้ามาพันอย่างนี้เลย
เจอเอาของลงก่อน
ช่วยไม่กับเชื่อ
เหนื่อยมาก เธอต้องไปอาบน้ำกูไม่แตะ
ถ้าเอกลักษณ์นี่นะ
ฮะ 你真的他是
เดี๋ยวแต่ที่ว่าเย็นนี่ที่เราที่เนี่ยเดี๋ยวเอาไปเรื่อยเหรอคะ รอรอที่จะพูดแต่
对呀，啊，他那个会怎样了嘛？
เสร็จแล้วนะครับผมนี่เลยสับปะรดโอ้เยอะมากนี่นะอันนี้ไม่ใช่ของคุณแม่นะเพราะว่าเราต้องไปให้นู่นนะนะ นี่คุณแม่ก็หุงข้าว ดูเพื่อแต่แน่ นำพิงไฟอยู่นะ <laughs> เนื้อเนื้อสดๆ ฮะเนื้อแม่เพื่อนฮะ
เหนื่อยครับ
ฮะ โทรมาถึงนี่ ได้กินเนื้อแล้วนะ
เหนื่อยเห็น
<laughs> ลูกพี่อ๋ออ๋อลูกพี่จัดให้ใช่ไหม
อืม
นี่ลูกพี่ใหญ่เป็นคนไปหาอาหารเพื่อแต้นะครับ เออแลกกับอะไรนะ แลกกับโซล่าไม่ใช่เหรอ แลกกับโซล่าเซลล์ตัวเนี่ย
เออก็แล้วแต่พ่อได้แบบนี้ เฮ้เลยอยู่ก็ข้านี่นะอามัวป้ามุลาแล้วก็ป้าแวะดู
เลย
พักไว้พักไว้ เอาเชียร์กับเชียร์ที่จะพูดกัน วัน ปวันนี้เลย
我们的资源呢，白的不啊，
เนี่ยก็
这个你讲，哎呦，你为啥还要没抓这个？因为那个那那修个呢，那要开了，那修这几年了，你那就不到就那去了。
แต่ตัวเรื่องน้ำสู้ได้หรือที่ก็ หอตัวพวกที่เจ๊ เจ๊เจ๊อืม อืม นี่มีกันแล้วปะแค่
Bada
เนี่ยก็ได้ya da karena eh ยังง่ายมั้ย มาคือคือมันคือมันคือคือเนี่ยแล้วแล้วมันก็เราว่านี่ก็คือ ที่นี่มันคือ อันนี้อันนี้ คืออะไรก็ มา เดี๋ยวที่ใครก็ได้มา
Malah kura eh sakwai.
因为要一下子没得要好好拍人。
Ini kali
我不想要做这个。
Mana ile kala tuki eh kita
我我资源把货，他跟你讲，不让他给你，他说货，他ผู้ร้อนตอนนี้นะก็เยอะ อย่าไปเรื่อง ตัวเนี่ยนะเราก็พูดอะนั่นแหละ
Baca ni mana kali na do.
ยายบอกขี้กันนาดำเลยละมันช่างหมอ
นะ
ไปที่เป็นยอฮักยอกแกละ
Ama ya ka ma la phe ka.
นี่เนี่ยมันมีมีไปที่ละ นี่ก็เลยกระตะโก มีกระดูเนี่ยกัวปะ ก็มีมีดอ่ะ ดูแบบกัวไปดูกระดูนี่มาที่วัวหรอดูหรอป่ะเอออันนี้ตะกี้ครับ เนี่ยวัวนี่มันแบบแบบนี้นะดูก็ก็อันนี้ตะกี้แบบ
Ba mi ba cha ba la ma pu pu de ma.
นี่คือข้าวเนี่ย
Awi ka ma ba.
อาวีเนี่ย นี่พวกบ่อตาหนุ่ม เออมีก็มาหลอดเดี๋ยวจะให้มาไก่นี่
这个路啊，关系关系不不不给我那把嘛国家啦，
โอ้โห
嘛，呃，关系来了，
นี่แกทอดอ่ะ สมบูรณ์ได้กับนี้ครับสมบูรณ์ได้ทอด
那你买了
อาคาปูก็เจอเรที่เดี๋ยวปลูสิปรีดไอ้เดี๋ยวพยายามจะมีเลย
แต่ก็จะ
อืม
เดี๋ยวก็เปลี่ยน
เดี๋ยวว่ามีอะไร
ไอ้เพื่อนลาดใส่น้ำป่ะ
เต็มไม่ได้ดันเนี่ยเออยี่เลยก็รอดเลย
พอแล้วมัน อ่า
ว้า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 หรอ
มัน
นี่จะแต่บ้านแล้วมึงก็ทิ้งเลย
โอ้โห
ตอนนี้เขาต้องกีฬาฟุตบอลเขาจะหนูมาดูกีฬาอยู่นี่ เนี่ยเดี๋ยวดูสิศึกษาเขาต่างประเทศ เกมเกมมันยังมันจะได้เท่าวิธีชาจ้ะ จะมี
啊，我好吧，
อาจารย์ตั้งละ
也就要要要地方。
ดูพูดรอดู
哎，这个呢，他这样呢，在去那有你，你这个
เออพอละพอละป้าคนละตั้งอีเวนปีบ่ละ
那这个那。ที่เราเขาแบบก็อ่ะไม่ใช่เลย ที่บัดเดี๋ยวนี้คือเขา คือเขาบอกคือเขา
แต่นู่นจะละใส่จะไปช่วยละเตี้ย
คือคือเขาดูนะคือเกิดนะเกิดนะ ไปดูว่าสักว่าเคย ไปดูว่าสักว่าเคยคือ มันก็รู้ที่กันเลย ก็เลยอะไรก็เลย
บาย
ตัวได้บ่ฟัง บ่พบ ได้ยัง
อืมไป
เสียไป
ไปนะหมอ ครับผม เช้านี้นะครับตื่นขึ้นมาคุณแม่ก็ได้ทำกับข้าวเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะเป็นนี่เลยเมนูเช้าวันนี้นะครับผม นี่ก็เกมจืด เต็มเปรี้ยวนะครับแล้วก็เนื้ออีเห็นนะเนื้ออีเห็นนะครับผมแล้วก็น้ำข้าวนะครับ เช้านี้เนี่ยน้ำข้าวกะเหรี่ยงนะครับผม นี่เลย น้ำข้าวนะ นี่คุณแม่ก็ได้ตักข้าวเอ้ยเพื่อแต่ก็อยู่ฝั่งโน้นนะครับผม เช้าเนี่ยเราจะกินข้าวนะครับผมเมนูก็จะประมาณผักก็จะมี ผักกุดนะครับผมผมไปเก็บมาเมื่อกี้นะ ผักกุดกับลิฟ้านะครับผมนะ ก็แล้วก็จะมีเนื้อย่างนะครับนี่คุณแม่ก็ได้เอาลงมาแล้วครับผม นี่เลย อ้าวกินข้าวอ่ะเพื่อเต้มันกินข้าวเหรอ อืมเดี๋ยวคุณแม่ก็จะเอา ใส่ไว้ในช้างนะครับผม อยู่ที่นี่เนี่ยกับข้าวถ้าถ้าเราขยันเนี่ยเราได้กินอร่อยครับถ้าเราขี้เกียจเนี่ยไม่ได้กินนะครับผม
ဝေရကစားနဘလပလစီတတလဘကတေဒေါဘဝရကေတူချီနကူဘကတေနဆူကမစီခနကီ
อืมแล้วนี่
อ่ะ
บอกว่ามีแล้วก็อี ก็ทอดูทอดูกะขึ้นก็ตอนนี้กับข้าวเสร็จแล้วนะกินข้าวกันอันนี้เป็นข้าวเหนียวนะครับ
อืม เหนียว
ข้าวเหนียวดูที่โอ้โหข้าวเหนียวนี่
วันนี้เป็นภาคอีสานสักวันหนึ่งนะ
กับข้าวนี่คือนี่คือข้าว เขาเขาเรียกข้าวไร่นะครับข้าวไร่หรือข้าวป่านะครับผม
อืม
เม็ดมันเนี่ยจะเล็กๆกลิ่นมันหอมๆแล้วก็วิตามินสูงเพราะว่าตำมือนะครับ
แล้วคือไก่เอ็นนี่เนี่ยเนี่ยดู อืม
อืม
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวเหมือนกันตำมือนะครับเม็ดก็จะเล็กๆกว่าข้าวข้าวไร่อีกนะ มันจะเป็นเหนียวนี่ นี่นะครับผมนี่ตัวนี้
อืม
เหนียวนี่ก็มันก็
เราก็
ไม่ไปกินข้าวมันนะ ขนาดข้าวมันนี่ใส่เนื้ออีเห็นนะ
นี่มันไม่มีมา
อืม
ใส่เนื้ออีเห็นนะเนี่ยมันไม่กินมันอยากกินจานเดียวกับเจ้าของมันนะ
อืม
แต่ว่าเขารักลุงมากเลยนะลุงไปไหนมันก็ไปมันเหมือนคนเลยนะ จำอยู่นี่นี่ครับผมก็มีเนื้ออีเห็นแห้ง นะครับเนื้อย่างนะครับ แล้วก็ต้มเห็ดอีเห็นแกง
มือบอดเดอร์จิตก็ไปออกอีเมนบะ ผมไม่รู้อ๋อแต่พันผับพอนี่ เลยที่ความพ้นเด็กเด็กพลุนี่ขนาดเสีย
แต่กระตูกะเลทะเลที่นี่อะไรตะตูเล
อืม
อืมก็อืม
อืม อืม
พุทธเราขายเนี่ยยิ้มเนี่ยอย่างนี้ไง
มีชอบแบบว่า
จ้าเนี่ยความจริงเนี่ยจริง
อืม ได้ อืม
นี่มูลคนมีคันมีคาบะ
อืม
นึกว่ามีแต่บ้าบ้าบอ